สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบกล้วยไม้ทุกท่านนะครับ วันนี้สวัสดีช่วงเที่ยงนะครับนะวันนี้ได้ของใหม่มา 3 อย่างครับคุณผู้ชม ได้ของใหม่วันนี้มาแค่ 3 อย่างเองนะครับนะสนใจอะไรก็ลองติดต่อเข้ามานะครับนะลองติดต่อเข้ามาช่วงนี้อย่างที่บอกของหายากเหลือเกินครับคุณผู้ชมไม่ค่อยได้อะไรเลยนะครับนะมาตรงกลางก่อนเลยนะครับ รายการแรกคุณผู้ชม เอื้องคำครับคุณผู้ชม เอื้องคำไม้กองามมากคุณผู้ชมงามมากเป็นไม้กอแบบว่า ระบบรากดีมาก อันนี้เป็นเอื้องคำตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับ อันนี้เป็นตัวธรรมดา เป็นกอแน่นระบบรากแน่นลำยาวนะครับ กอใหญ่ใบเขียว ส่วนอีกกอหนึ่งเป็นคำหลวงนะครับ เอื้องคำหลวงมันก็จะลำยาวๆใบเรียวๆหน่อย มีความเป็นธรรมชาตินะครับ คุณผู้ชมมีมดมีแมงอะไรกัดใบเป็นเรื่องปกตินะครับนะ พวกนี้ของเขาอยู่ในป่านะครับเนาะไม่มีใคร ใส่ยาใส่อะไรกันแมลงไว้ให้เขาก็อยู่ได้นะครับ ตามธรรมชาติของเขาเนาะอันนี้คือแบบว่ามาจากป่าแท้ๆเลยนะครับนะมีเปลือกไม้ติดมาด้วย มีมา2กอนะครับ คุณผู้ชมกอค่อนข้างใหญ่ยังไงก็ลองติดต่อเข้ามานะครับ อยากได้ก็ลองติดต่อเข้ามา กอนี้งามจริงคุณผู้ชมไปเป็นคำแบบคำตัวธรรมดานะครับ แต่ว่าลำเขายาวนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าใบเขามันจะยาวๆริ้วๆหน่อยนะครับเนาะส่วนไอ้ละกอที่มันเป็นคำหลวงนี่ก็คือลำเขาก็จะแข็งๆเหมือนข้างผมที่ปลูกไว้ข้างในนะครับนะนี่เหมือนที่ผมปลูกติด ต้นหมากของผมไว้ ใบมันก็จะแข็งๆหน่อยนะครับลำเหลืองๆแล้วก็ เรียวๆนะครับ ใบเขานะครับเนาะใบเรียวๆแต่ก็ดอกก็เหมือนกันแหละคุณผู้ชมมันจะต่างกันจะที่ลำต้นเขาเฉยๆนะครับนะรายการถัดไปครับคุณผู้ชมวันนี้เป็นเอื้องกุหลาบกระเป๋าปิดนะครับนะ วันนี้มาแบบมัดคุณผู้ชมแบบมัด ก็สวยนะครับนะก็มีดอกออกด้วยนะครับนะก็มีมาหลายมัดราคามัดละ100 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมเป็นไม้ที่จะต้องเอาไปปลูกเองดูแลเองนะครับนะมันจะไม่เหมือนไม้เลี้ยงนะครับนะเขาก็จะสลัดใบทิ้งบ้างนะครับ ใบก็จะมีฉีกมีแตกบ้างนะครับนะเป็นเรื่องปกติของไม้มัด ราคาถูกก็จริงครับ แต่ไม้ก็จะมีตำหนิหน่อยนะครับ จะไม่เหมือนกุหลาบกระเป๋าปิดที่แบบว่าเลี้ยงใส่กระถางแบบนั้นพร้อมแขวนแล้วนะครับนะแบบนี้เขาก็จะใช้ระยะเวลาในการฟื้นตัวนานนิดนึง มีคำแนะนำอย่างเดียวก็คือใช้ น้ำยาเร่งราก B1 นะครับนะแล้วก็ผสมปุ๋ยเกล็ดนะครับ อันนี้ขอบอกไปเลยว่ายี่ห้อไหนนะครับ ผมใช้อยู่เวสโก้นะครับสูตรเสมอนะเอาผสมน้ำทั้ง2ตัวนี้ แล้วก็พ่นนะครับนะช่วงนี้ก็รดน้ำเช้าเย็นนะครับเนาะอากาศค่อนข้างแห้งแล้งแล้วเขากำลังมีดอกพอเขาออกดอกต้นเขาก็จะยิ่งโทรมออกไปใหญ่นะครับ ยิ่งโทรมไปกว่าเดิมอีกนะครับเนาะเราทำได้ด้วยการรดน้ำนะครับคุณผู้ชมเช้าเย็นเช้าเย็นแล้วก็ผสมปุ๋ยเวสโก้กับน้ำยาเร่งราก B1 ผสมอาทิตย์ผสมแล้วก็พ่นนะครับอาทิตย์ละครั้งก็พอนะครับนะมันจะช่วยให้กล้วยไม้เราสดชื่นแล้วก็ฟื้นไวแต่ผม ไม่มีความรู้เรื่องปุ๋ยหมักชีวภาพอะไรต่างๆนานาอันนี้ผมขอไม่พูดถึงนะครับเพราะว่าผมไม่เคยใช้นะครับนะส่วนใครที่คิดว่าใช้ดีก็ใช้ต่อไปนะครับแต่ว่าถ้าถามผม ผมไม่เคยใช้ผมก็เลยแนะนำอะไรไม่ได้นะครับก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับนี่ของผมออกดอกทุกช่อเลยนะครับตัวนี้ใบมันจะยาวกว่าเพราะว่ามันอยู่ในที่ร่มนะครับนะมันไม่ได้โดนแสงแดดเยอะ เหมือนไม้มัดชุดเมื่อกี้ที่ได้มานะครับอันนั้นเขาจะอยู่ป่าแดดหน่อยใบเขาก็จะแข็งแข็งแกรนแกรนหน่อยนะครับเหลืองๆหน่อยนะครับนะอันนี้คือปกติพันธุ์เขาเป็นแบบนี้นะครับนะ ส่วนรายการสุดท้ายครับคุณผู้ชมอันนี้เป็นเอื้องพวงหยกชมพูครับพวงหยกชมพูกำลัง ดอกที่ติดมาก็น่าจะร่วงแล้วนะครับนะถ้าส่งไปหาลูกค้าก็อาจจะร่วงแต่ก็เป็น หลักฐานการันตีว่ามันเป็นพวงหยกชมพูนะครับดอกออกเป็นชมพูแล้วก็เอาไปปลูก สะสมไว้ได้เลยนะครับพวงหยกชมพูก็หายากเหมือนกันนะครับมีมาแค่ไม่กี่มัดคุณผู้ชม12มัดนี่ประมาณนี้ราคามัดละ150บาทสามารถเอาไปปลูกได้ 1-2 กระถางนะครับท่านไหนที่อยากได้หลวมๆได้หลายๆกระถางก็ขยายได้นะครับ กระถางละหน่อกระถางละ2หน่อนะครับนะแต่ส่วนตัวผมถ้าผมจะปลูกผมจะปลูกเป็นกำแบบนี้เลยนะครับเวลามันออกดอกก็จะออกหลายลำ เวลาเขาแตกหน่อก็จะแตกหน่อแบบเป็นกอขึ้นไวขึ้นนะครับไม้มัดราคาก็จะถูกนิดนึงนะครับนะ150 บาทเท่านั้นนะครับนะนี่นะพวงหยกก็จะเป็นลำเป็นป้องๆสีเหลืองๆหยกๆแบบนี้แล้วนะครับนะก็เป็นพืชที่ ดอกสวยนะครับนะถามว่าเลี้ยงยากไหมก็จริงๆแล้วเลี้ยงไม่ยากนะครับคุณผู้ชมขอแค่เราแขวนที่มันได้แสงอย่างถูกต้องของเขาแล้วก็ได้น้ำนะครับที่มันไม่ผสมคลอรีนแค่นั้นเขาก็อยู่ได้นะคุณผู้ชมวัสดุปลูกก็แนะนำเป็นแค่กาบมะพร้าวนะครับนะไม่แนะนำให้ใส่มอสนะครับหลายท่านใส่มอสก็จะ อมน้ำนิดนึงแล้วมันจะทำให้ระบบรากเขาเน่านะครับคุณผู้ชมนะครับนะอันนี้ผมแนะนำปลูกให้เป็นแบบนี้ถ้าจะปลูกติดขอนเปล่าๆเลยช่วงนี้มันก็อาจจะดูแห้งไปนะครับนะให้แนะนำใส่กาบมะพร้าวสักกาบถึง2กาบแนะนำที่เป็นกาบนะครับกาบนิ่มๆก็ได้นะครับนะวันนี้ได้สินค้ามา3อย่างคุณผู้ชมมีพวงหยกนะครับมีคำตาดำมีเอื้องคำครับไม่ใช่คำตาดำนะแล้วก็มีกุหลาบกระเป๋าปิดแบบมัดนะครับแล้วก็ข้างในโรงเรือนก็ยังมีแปรงสีฟันชมพูอยู่มีหนวดพราหมณ์นะครับนะสนใจอะไรก็ติดต่อเข้ามาวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ